วันนี้จะมา
น้ำแรงชุ่มมาแดง
กิน
เอาใหม่ค่ะพี่
ของแซ่บนะครับ อันหนึ่ง ที่คุ้นเคยกันดีนะครับ ก็คือนี่เลย ข้าวหมาก
ลูกเปล่า
ใช่ไหม
ลูกป่า
ไม่ได้ข้าวหมากไหม พูดได้พูดได้พูดปกติเลยเธอมันเป็นไง เดี๋ยวเราจะลอง มาทานให้ท่านผู้ชมดูกันนะ
มากินหมากสักคำนะครับ
จะกินหมากสักคำหนึ่ง อร่อยแรง อันนี้เอาไปแช่ฟรีซไว้นะครับ แล้วก็มันจะมีความเป็นมีเกล็ดน้ำแข็งเล็กน้อยนะครับ ความหอมของความเป็นข้าวหมากก็ยัง คงอยู่แบบเต็มร้อยนะครับ
ใช่ชิมมาดู
ไม่อร่อยจริงๆ
คืออ่ะ
เธอแบบแช่เย็นว่าอร่อยแล้วอะแช่ฟรีซอร่อยกว่า
อร่อยจริง แช่ฟรีซอร่อยกว่า
อันนี้ออกมาจากตู้แช่
อีก อร่อยจริง
อืม
อะไรอ่ะ ข้าวหมาก
อือหือ
หนาแล้วหนาหดเลย
อร่อยจริงๆ
อืม
ไม่อะต้องเอาไปใส่ฟรีซไว้เหมือนเดิม
หน้าพี่หดเลยอ่ะคืออะไร
อร่อยสุด